คือแค่พูดว่าน้องทั้งสองคนเองนะ
เออ
ยังไม่ได้บอกเลยนะว่าน้องทั้งสองคน
ใช่ไหม
เอออะไร
นี่นี่คือ ซี อี โอ ของเรานะฮะเอออ่ะไปทางเบกกี้บ้างรู้สึกยังไง
เอออาเบกี้
ใช่ก็ก็รู้จักเหมือนกันจากโซ
บ้าง
ค่ะ
เชียลมีเดียค่ะก็ก็ติดตามเหมือน้กันนะคะ
โอ
แล้วก็เอ่อวันที่ได้เจอพี่ๆนะคะพี่ๆน่ารักมากก็มาถ่ายรูปด้วยกัน
ค่ะ อืม
แล้วก็มาทำความรู้จักพี่ๆเขาก็เออหนูน่ารักจังเลยเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เอ้าอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ
ค่ะ
ก็โอเคเลยเป็นเลยค่ะดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
อืม นี่เอาเป็นว่าแฟนๆก็ดีใจเนาะอืม
ถือว่าแบบ ต่างคนก็ต่างเขินกันไป นะคะต่างคนก็ต่างเขินไปเห็นบอกว่าตัวไมเน่โกโก้เนี่ยเขามีท่าด้วย
ค่ะ คุณพระ
จริงๆก่อนที่เราจะดื่มก่อนที่เราจะทานเข้าไปเนี่ยเราต้อง
เฮ้ยมันมีท่านะ
ค่ะ
ทำท่า
ใช่
ยัง
ถ้า
ใช่
ไงยังไง
ถ้าเราไม่ทำท่าเวลาดื่มจะไม่อร่อย
มันจะไม่ได้อรรถรส
โอ้
ใช
โอ้
่
ยังไงใครจะเป็นคนสาธิตให้
นะ อ่ะ
เอาไหมคะ
พี่ดู
ทีมงาน
เอาไหมคะ
ด้วยกันไหม
โอเค
ด้วยกันแต่ว่าหนูหนูต้องสอนพี่ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ทำตาม
ด้วยกัน เออ เชื่อว่าแฟนๆที่อยู่ตรงนี้
ได้อ่ะอ่ะแบ่ง
อ๋ออ่าโอเค
โอเคเดี๋ยวนะ
ต้องเก็บให้ได้ครบทุกท่านะคะ
มาสิ
เดี๋ยวเราขออนุญาตหลบนิดนึงโอเค
เราจะเอายังไงดี
อ่ะลองฉีกก็ได้พี่พี่ถือไว้ให้
เอางี้เอางี้ เออ
โอ้ย
เออ
อ่ะหนึ่งสองสามฉ
ที่เออ
ีกอ่ะเราสมมติสมมติเราเทแล้วนะคะเทน้ำร้อนหรือน้ำเย็นก็ได้ใช่
เออ โอเค อุ้ย
เออ
โอเคแล้วก็
แล้วก็ชงอ่ะแล้วก็ดื่มแล้วก็เป๊ะไงเออ
เออ
ใช่
เลิศตรงนี้
เฮ้ย เราอยากให้ทั้งสองทำด้วยกันพี่โซ
ได้
อ่ะ
เดี๋ยวเรา
ได้
ลองดื่ม
เดี๋ยวพี่โซเป็นคนบอกท่า
ได
พี่พี่โซเป็นคนบอกท่านะฮะ
้ ได้เลยทุกคนเกียมกล้องให้ดีตอนนี้
พี่ๆสื่อมวลชนนะคะเตรียมเตรียมเก็บไว้ได้เลยนะคะ
พี่สมสมเกียมกล้องขึ้นมาให้ดี นะคะอ่าโอเค
โอเค มาฮะ
หนึ่งสองสามฉีกชง
โอ้โห
ชงดื่ม
ดื่ม
เป๊ะ
แปะไม่แปะขอเสียงกรี๊ดค่ะ
เอ อแล้ว
ได้ไหมพี่โซ
แต่ว่ากลิ่นหอมมาก
จริงจริงจริง
เอาจริงๆนะพอแกะออกมาปุ๊บเราดมอ่ะ
อืม
เราอยากเทเข้าไปเลยอยากกินตอนนี้เลย
อยากกินไหม ไม่ให้
เอ้ย
เอ้ยอย่าห่วงสิ
มีเยอะแย
และ
เอ
ะ
แล้วถ้าเบกกี้อยากกินให้ไหม
อ
ให้
เฮ้ย
โอ้ย
อ่ะ
สอง
ลำเอียง
สองมาตรฐาน
แปลก
ถ้าพี่โซอยากกินไม่ให้
ไม่ให้หรอ
แต่ถ้าเบกกี้
มาเล
โอเคโอเค
อื
ย
โอเคโอเค
มนี
อ๋อไม่ได้ชื่อ่เบกกี้ก็อยู่ยากหน่อย
เบกกี้อย่างนี้เราแรงนะลูก
เปลี่ยนชื่อ
อย่างนี้หนูแรงนะ
เธอเธอจะเปลี่ยนชื่อแล้ว
เบกกี้ เธอจะเปลี่ยนชื่อว่า
โซกี้
โซแค่ลงแค่ลงว่ากี้เขาก็จะแบบโอเคกับเราแล้ว
แล้วก็ยังไง
อ๋อโอเค
หรอ
อ๋อ
เออ
ใช่ไหมอ่า
นะ เมื่อกี้ใครจับจังหวะนั้นทันนะคะ กรุณาแบบว่าตัดต่อ แล้วก็ติดแฮชแท็กงานในวันนี้ให้ด้วย
ทิ้งทิ้งทิ้ง
ขิงไปเลย
ใช่
ทิ้งทิ้งทิ้ง
ติดต่อแล้วก็แท็กเออแบบแท็กแท็กงานให้เราด้วยนะ
แท็กเราด้วยแล้วก็บอกว่า
เรา เราอยากไปเห็นเราอยากไปเห็น
พี่โซไม่ใช่เบกกี้ก็เหนื่อยหน่อยนะ
ค่
อ๋
อ๋
ะ
อ
โอ้ยตายตายตายอุณหภูมิอุณหภูมิตรงนี้มันร้อนขึ้นมากๆนะฮะเอาเป็นว่าอยากให้ไปดื่มเหมือนกันถูกไหม
นะ ใช่
อ่า
ยังไงใครที่ซื้อไปแล้ว เอฟ ไปแล้วก็สามารถไปทำตามได้ทำท่าตามฟรีนแล้วก็เบ็คกี้ได้นะคะแท็กล่งโซเชียลให้เราด้วยเนาะแต่บอกเลยว่าพี่ปายวันนี้นอกจากเรามาพูดคุยกับน้องแล้วเนี่ยท่านผู้
นี ลองไปดู ครับ